พวกคุณมัวมาทะเลาะกันเพื่ออะไรครับ มีใครได้เป็นสสสักคนหนึ่งยัง มีใครได้เป็นรัฐมนตรียัง มีใครได้เป็นประธานรัฐสภายังครับ คุณไปต่อสู้ คุณไปเถียง คุณไปว่ากกตดีไหม ไปกดดันกกตให้รีบรับรองสสไวๆดีกว่าไหม ดีกว่าคุณจะมาเถียงกันอะไรใครจะเป็นนู่นใครจะเป็นนี่ เออ ไอ้เรื่องนี้มันเป็น หน้าที่ของพรรคที่ คะแนนเสียงเยอะ เขาไปจัดตั้งกันเอง ไม่ต้องมาต่อล้อต่อเถียงกันแล้ว จำว่าที่คุณนายก พิธาได้ไหมที่พูดว่า พรรคใหญ่กว่าสสประชาชนใหญ่กว่าพรรค ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งครับ ใจนิ่ง นิ่งและทำงานไม่ใช่นิ่งเงียบ นิ่งแบบแพ้เลือกตั้งแล้วก็นิ่งเงียบจ้องจะยึดอำนาจเขาอย่างเดียว จะเอาแบบนั้นเหรอ จะเอามันโอ้ยจะเป็น นายกได้จะเป็นนายกได้จะเป็นได้ยังไง ประชาชนเขาเลือก คุณพิธามาถล่มทลายขนาดนี้ ขนาดเพื่อไทยเขายังยอมรับสภาพเลย ไม่ต้องไปสนใจแล้วไอ้เรื่องจะกลับมาจากต่างประเทศมาอยู่เมืองไทยอะไรเนี่ยไม่ช้ามก็ตายแล้วเจ็ดสิบกว่าแล้ว มันก้าวข้ามไม่ได้แล้ว ทุกวันนี้ไม่มีใครเขาสนใจแล้ว ถึงกลับมาเป็นนายกก็ไม่มีใครเอาแล้ว มันหมดยุคหมดสมัยแล้วครับ ผมอะเมื่อก่อนน่ะเป็นเพื่อไทย แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แล้ว แก่ป่านนั้นแล้ว ไปเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนรอดีกว่าว่าตายแล้วจะไปอยู่วัดไหน จะทำยังไงจะให้ใครทำงานศพ จะจัดงานศพยังไง จะทำอะไรให้ลูกหลานเขานึกถึง คุณความดี ให้นึกถึงผลงาน ไม่ใช่จะให้ด่ายึดอำนาจมาจะเป็นนายกเป็นสิบปียี่สิบปี มันบ้าไปแล้ว ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งครับ ดูอย่างคุณพิธา ว่าที่นายกครับนิ่ง ความ สงบสยบความเคลื่อนไหวนิ่งอย่างเดียวครับ สวัสดีครับ